โอ้โห มาชม ดอกของ จอกกุหลาบฮะ ดูยามค่ำคืนนะ สวยงามมากๆเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กพามาชม จอกกุหลาบ ยามค่ำคืนนะ ก็ถือว่าเป็น ไม้ประดับที่ มีความสวยงามฮะ สวยงามตามธรรมชาตินะสีเขียวๆเนี่ย นี่ ก็เป็นไม้น้ำที่ถือว่าเลี้ยงง่ายมากๆนะ ง่ายจริงๆนะ แค่ใส่น้ำลงไป แล้วก็วางบนน้ำเขาก็สามารถขยายพันธุ์ได้เองนะ ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ยังช่วยบำบัดให้น้ำใสนะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆปรับสมดุลของน้ำ แถมยังมีประโยชน์สามารถเป็นได้ทั้งไม้ประดับนะ สามารถเป็นปุ๋ยได้สามารถที่จะ เป็นอาหารของสัตว์ได้ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าอาหารไก่อาหารเป็ดนะ ก็ถือว่า มีประโยชน์ ถือว่าเยอะเลยฮะนะ ทำปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดก็ได้ทั้งนั้นเลย ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่สามารถที่จะ ส่งขายได้นะเห็นไหม ราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะ ราคาก็อยู่ที่ ดอกละ5 บาทนะ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันฮะ ครับผมสำหรับคืนนี้นะน้าเล็กก็พามาชมดอกไม้สวยๆที่ชื่อว่าดอกจอกกุหลาบครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ